สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นชุดลำโพงชุดสองคูณสองนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ คิว เอส นะครับ ส่วนเบส sub สิบห้า คิว เอส นะครับ ตัวนี้เป็น คิว เอส แล้วก็ด้านบนก็เป็นหกคูณหก อาร์ ซี เอฟ นะครับ ตัวนี้คือบอกว่าเสียงดีตอบโจทย์กับแบบว่าพี่ๆน้องๆจะเอาไปเล่น ดนตรีสดร้องคาราโอเกะก็ได้นะครับ เป็นงานพวก ห้องประชุมหรือว่าร้าน เปิดแบบเพลงพวกพวกช่องอะไรนี้ได้หมดนะครับ ได้หมดนะตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์สำหรับแบบว่าใครๆที่หาชุดเครื่องเสียงเอ้ยอยากได้เอ้ยเป็นงานที่แบบเล่นภายในก็ได้ภายนอกก็ได้ก็แนะนำพี่ๆน้องๆเป็นตัวนี้เลยนะครับ ราคาชุดนี้รวมที่แบบเห็นเห็นกันอยู่ตรงนี้นะ เห็นเห็นกันตรงนี้นะ คือ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่มีไมค์นะครับ ไม่มีไมค์เพราะว่าลูกค้าไม่ได้อ่าเพราะว่าถ้าเพิ่มไมค์ก็แล้วแต่ก็ต้องเพิ่มราคาขึ้นมาอีกนะอ่ะผมมาแนะนำอันก่อนนะครับ เป็นหกคูณหกนะครับ เป็นดอกนินดำนะครับไดนิวตันนะครับ เป็นปากอ่า แบรนด์เจ้าของแบรนด์นะครับ พี่ดีเลกนะครับ พี่ดีเลกเดี๋ยวผมก็จะขึ้นช่องพี่เขาไว้ให้นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าพี่ดีเลกนะครับ มามาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น Active หมดเลยนะครับ Active หมดทั้งสองใบเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไล่แล้วก็จะอธิบายว่าต่อยังไงนะครับ แต่ว่าสายนี่คือเก็บหมดแล้ว เก็บหมดเลย ทั้งสองสามใบนี่เก็บหมดแล้ว อ่า เป็น Active Active ด้านหลังสองใบนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เฮ้ย ถ้ามัน Active อย่างนี้เราจะเล่นยังไง เฮ้ย มันอย่างนี้เราจะเล่นยังไง ก็คือมีสายสัญญาณนะครับ ตัวนี้สายสัญญาณแต่ว่าผมไม่ได้รื้อนะ ตัวนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะยี่สิบเมตรนะครับ สิบห้าหรอพี่เหล็ก อ่า สิบห้าเมตรนะครับ สิบห้าเมตรก็ลิงก์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสองเครื่องอย่างนี้นะ สองเครื่องอย่างนี้นะ เราจะเล่น mix mixer ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น mix สิบช่องนะครับ สิบช่องนะ ตัวนี้ราคาก็ประมาณห้า ห้าพันห้าร้อยนะ ห้าพันห้าใช่ไหม อ่าโน่น <laughs> เจ้าของอยู่โน่น เจ้าของแบรนด์ เดี๋ยวผมแปะช่องพี่เขาไว้ให้อ่ะด้านบนก็แล้วกัน อ่า นี่ก็เวลาเล่นเราเล่นกันยังไง ถ้าอย่างนี้ก็มีสายสัญญาณใช่ไหมครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นมา mix นะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะ เราจะเล่นแยกเลยนะ อีก อ่า จาก mix มานะครับ มาเข้านี้ ฝั่งหนึ่ง เพราะว่าอีกฝั่งนี้ก็มาเข้า mix อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นกันอย่างนี้นะครับ เขาเล่นนะ พี่เหล็กอย่างนี้เขาเรียกว่า mono หรือเปล่า หรือว่ายังไง
อ๋ออันนี้ลูกค้าเขาไปแยกเป็นซ้ายเป็นขวา
อ๋อ เละแยกเป็น
ใช่
ซ้ายเป็นขวานะครับ นี่ก็นี่ครับ เจ้าของแบรนด์นะ เดี๋ยวผมแปะช่องไว้ให้
ใช้งานง่าย
ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ก็
ใช่
รับดนตรีสดนะครับ พวกนี้รับดนตรีสดกลองไฟฟ้าก็รองรับได้นะครับ แล้วก็ร้องดนตรีสด อ่าแบบพวก ไปร้องแบบพวกพวกซองที่แบบร้องทั่วไปนะครับ ร้องทั่วไปร้องเปิดหมวกอะไรก็ตอบโจทย์นะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยากไม่ได้ยากเลย ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็ ถ้ามีเบสที่ เป็น passive ใช่ไหมเนาะพี่เล็กเนาะ
พ่วงได้อีกนะเนี่ย
พ่วงได้อีกอ่าเพราะว่า channel ละแปดร้อย
พ่วงตู้บุก ได้
channel ละแปดร้อยก็
ข้างบนก็เพิ่มได้อีก
พันหก เพิ่มเพิ่มได้อีกกลางนี่กลางละเอียดนะครับ โอ้โหมันจะเยอะไปแล้วเนี่ยมันจะเยอะไปแล้วไม่ ก็สามหมื่นสามหมื่นห้าพันนะสามหมื่นห้าพันแต่ไม่มีไมค์นะครับ ก็ mix ก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิบช่องนะครับ คือการใช้ mix ก็ คือผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าพี่ๆน้องถ้าแบบไซส์ไมค์ก็แนะนำนะครับ ถ้าเล่นช่องนี้นะครับ เสียบไมค์ลงช่องนี้นะ ช่องนี้ก็ให้ปรับช่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบลงปักอ่าช่องนี้ปุ๊บมาปรับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้มันไม่ดังนะครับ มันจะไปดังได้ยังไง เพราะว่าอยู่คนละช่องกันก็เสียบตรงนี้นะครับ ก็จะมาปรับตัวนี้นะครับ ปรับนี่ก็ high mid low ก็เบสกลางแหลมอ่ะอย่างนี้ ถ้าแบบเสียงหนาไปก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆจะเพิ่มเอาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเอฟเฟกต์นะครับ เสียบช่องไหนเร่งช่องนั้นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเสียบอ่า เสียบช่องนี้ มาปรับช่องนี้คือมันจะไปดังเอฟเฟกต์มันจะมาได้ยังไงล่ะอ่าใช่ไหมล่ะครับอ่าเข้าเข้าใจกันอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ก็มีบลูทูธอยู่ในตัวนะครับ เนี่ย หมื่นสาม เฮ้ยสามหมื่นห้าดิเนาะพี่เล็กเนาะ สามหมื่นห้า ก็แนะนำนะครับ พวกร้านแบบเราเปิดร้านที่ไม่ใหญ่มากก็เล่นได้นะครับ
สวยหรูเสียงดี
เออสวยหรูเสียงดีตัวนี้รายละเอียดมาครบนะครับ คือไปร้องเปิดหมวกนี่โอ้ ได้เลยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ กลางตัวนี้แหลมละเอียดปากที่ออกมาเสียงกีตาร์ เสียงเบสเสียงกระเดื่องตัวนี้นะมาครบนะครับ ผมก็อยากแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ต้องมี mixer mixer อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็โอเคจบปัญหา จากคนเสียงหนาเสียงบางเสียงแหลมก็สามารถปรับอยู่ที่มิกเซอร์ได้เลยนะครับ หรือว่าเรา เอ้ย เปิดมาแล้วเอ้ย เบสมันไม่พอว่า เพิ่มอ่าก็เพิ่มเอาดิครับ ก็เพิ่มเบสเออ เฮ้ยเสียงว่ากลางมันเบาไว้ว่าเฮ้ยเพิ่มเพิ่มอยู่ที่ mix อ่ะมันเพิ่มได้ใช่ไหมพี่เล็ก
ได้
อ่า นี่ก็เป็นเจ้าของชุดเครื่องเสียงนะครับ
ปรับได้แบบ ตามความต้องการเลยเนาะ
อ่าตามความต้องการก็ สามหมื่นห้าพันบาทก็ได้แค่นี้แล้วก็ได้ได้ mix ไปนะ แต่ว่าไม่มีไมค์นะครับ ก็มา ดูการต่อกันดีกว่าว่าต่อกันยังไง เฮ้ยมันเล่นกันยังไงวะเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ กลางบางคนน่ะอาจจะมาลิงก์กลางตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย โอ้ยมันยากนิดหน่อย บางคนต่อเนี่ยเฮ้ยบางคนคิดว่าเฮ้ยมันต่ออย่างนี้เฮ้ยมันลิงก์จากเบสขึ้นไปลิงก์จากเบสขึ้นไปกลางเลยแบบนี้เอ้ยลิงก์อย่างนี้เหรอมันปลั๊กปลั๊กไฟอย่างนี้เหรออย่างนี้คือผิดนะครับคือจะไม่ไม่จะตัวนี้คือจะไม่ลิงก์ขึ้นมา เบสนะครับจะไม่ไม่ลิงก์ขึ้นมานะครับ ต้องนี้กลางอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้คือไป passive อีกใบนะครับเป็นเบส sub อีกใบนะครับที่ไม่มี active นะมันสามารถลิงก์ไปได้เพราะว่า channel ละแปดร้อยนะครับก็ ความแรงมันเป็น mix อ่ามันเป็นตัวนี้
อ่ะ ตัวไหน
power เนี่ย
อ๋อ มันเป็นระบบ ดี เอส พี ดิจิตอลครับ
อ่าดิจิตอล
การควบคุมปรับความถี่ด้วยคอมพิวเตอร์
สามารถตัด cross มี cross มี
ใช่
อี คิว อยู่ในตัว
ใช่
อ่าโอเคพี่เรียกมาบอกแล้วนะก็ต่อกลางนะครับกลางจากตรงนี้นะครับพี่พี่น้องๆกลางจากตรงนี้คือเราสามารถไปตัด อ่า เป็นจากคอมหรือว่ามีโน้ตบุ๊กถ้าเราอยากสามารถแบบจะจูนว่าเฮ้ยกลางมันมาไม่พอหรือว่าเบสมันมาไม่พอก็สามารถนี่มีสายจูนนะครับก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับก็เสียบตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้ก็สามารถไปตัด เลือกได้เลยว่าพี่ๆน้องๆจะ เอากลางแรงหรือว่า เอาเบสแรงหรือว่าเบสเบาหรือว่ากลางรถแล้วแต่จะตัดพี่ๆน้องๆจะตัดเลยนะครับก็เล่นง่ายๆครับมีแค่ปลั๊กไฟปลั๊กเดียวเห็นไหมครับปลั๊กไฟปลั๊กเดียวนี้เสียบปุ๊บนี่เข้ามานี่ปุ๊บเปิดได้เลยเห็นไหมมันมัน มันไม่ยากอ่ะไม่จำเป็นต้องยก power แยกเฮ้ยหนักให้เราหนักเลยนะก็จบปัญหาตรงนี้แล้วก็มีมิกเซอร์อีกตัวนึงถ้าอยากได้เสียงดีนะครับคืออย่างนี้อ่ะมีไมค์มาเสียบนี่ร้องคาราโอเกะได้แล้วนะเนี่ยคาราโอเกะได้แล้ว พวกอ่าร้านอาหารพวกพวกซองอะไรทั่วไปก็แนะนำนะครับชุดนี้ ก็ต้องแนะนำให้พี่ๆน้องๆไป ซื้อไมค์เพิ่มนะครับถ้าเพิ่มไมค์มาก็อันละราคามันจะขยับขึ้นมาจาก สามหมื่นห้าพัน ก็จะเป็นแล้วแต่ว่าจะไซส์
ห้าหมื่น ห้าหมื่นขายห้าหมื่นเลย
ขายห้าหมื่น <laughs> แพงกัน
ถ้า
อ่ะพี่ๆน้องๆก็จบการรายงานเราเพียงเท่านี้นะ
ถ้าใกล้ๆปีใหม่อะ
ขอตัวลากันไปก่อนนะครับว่าถ้ามันผมพูดอะไรผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวยครับสวยครับ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ อย่าลืมกดไลค์นะ